นี่บ่
พ่อได้พ่อ
พอก่อนเนาะ โอ้ ฝันเห็นหลวงปู่ขาว
ให้เป็นหู้เข้าไปว่าเข้าไปเนี่ย
พระ
ใส่รถยุ่งที่แล้วทำไป
สิเป็นธรรมมองเพิ่นปฏิบัติแหล้วเนาะ
จะเป็นทำไกลก็ยังไงพ่อ
ไกล
เพิ่นเลยว่า จะสุภากันออกทางพุ่นเด้อขึ้นมาทางเก่าอ่ะ
ครับ เพราะว่าไปทางพันแล้วสิกลับบ่ได้
จะแม่นนี่ลูกว่า
ครับ ทำย่างเข้าไปลึก
โอ้ยแล้วไกล
ลึกมืดบ่
เมื่อบ่เห็นหุงเลย
มืด แต่พระหลายร้อยองค์บ่
จ้าหลาย ย่างเข้าไปเรื่อยบ่เห็นหุงย่างเข้าไปเรื่อย
ไปเรื่อยไปเห็นหุ่ง
บ่เห็นหุงไป
แต่ว่า
ฮอด ทำไกลๆไป เพิ่นยังเห็นหุงเพิ่นยังมีไฟ
อ๋อ มีแสงสว่าง แต่ว่าหลวงปู่ขาวมาทักทายแต่ว่าให้กลับมาก่อนบ่ อย่าให้ไปทางนั้นแม่นบ่
อย่าไปว่าจะไปทางพุ่นเด้อ
โอ้มันมืด
มันมืดหลาย
ครับ
มันสิขึ้นเมื่อไหร่
ครับ นั่นล่ะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธใจเย็นๆมานี่ เดี๋ยวพ่อ
สั่นมา กูมาจั่งใดกูคือมาจั่งซี้วะ กูสิขึ้นได้บ่คือไกลกันดอกเดียว
ครับ
ขึ้นกูว่าจะไปทางหน้าละ
อืม อืม
ก็เลยเศร้าไม่แห้ง
ครับ
จักไปกับไผ
ไป
รับตาสิย่างมาโลดซั่น
อืม
บ่เห็นหมู่ก็บ่ต่ำทางใด
อืม
บาดนี้พ่อเอ้ย พ่อหนีหม่อมน้ำจักว่าไสบุ น้ำก็ขึ้นต้นบึมบัมบึมบัมน้ำไหลมาแต่เทิงพุ่น
อืม ทำนี่ทำอยู่ข้างล่างหรือว่าอยู่บนเขาทำ
อยู่ทางหลัง
ลงไปทำลงไปทำลง
ลงไปเรื่อยๆแล้วพอ
โอ้ ก็ว่ายน้ำ อยู่ๆน้ำก็ขึ้นมาติ
น้ำเพราะว่าวิทย์น้ำขึ้นมาท่วม ไหลต้นเตี้ยนเตี้ยนเตี้ยนมาแต่ทั้งผู้พุ่นน่ะ
อืม
แล้วมาแต่ไสได้แล้ว
บัดนี้ลบไปจั่งใดล่ะยาย
มานี่ฉัน ขึ้นมาฉันขึ้นมาตะฟังมาตะฟัง
อืม
เพิ่นเลยว่า อัน รถคันนี้ไปส่งนางอันนี้ว่า
อืม
รถคันนี้ไปส่งนางรถจะเป็นไหนบ่พอ
รถ รถเป็นรถแบบไหน
เป็นรถเป็น
เคยเห็นบ่รถ
รถคืออหยัง คือ คือโล่งนี่แหละ
ฮะ
โลกคือโล่ง
รถคือโล่ง
จ้า
อันบ่แม่นรถน่ะบ่คือบ่แม่นรถสมัยนี้คือรถ
คือโล่ง
โล่ง
จ้า
มันมีคนลากบ่
เขามีรถคันนึงเขามาไว้นี่
อืม
ตอนนี้เขาได้บอกขึ้นมานั่งเทิง
อืมนั่งเทิงเลย
นั่งเทิงโล่ง
นั่งเทิงโล่งเลย
จ้า
โล่งโล่งแบบอหย่างโล่งโล่ง
โล่งแบบเขาแอบนี่สิจังซี่นะ
อืม
เขานั่งทั้งกลางนะ
โอ้ตรงกลางเลย
จ้า
โล่งโล่งรถเป็น
โล่งไม่คักๆกันพอ
โอ้โล่ง โล่ง อันใส่คนนี่บ่
เออ
โอ้แต่มันใหญ่บ่
เขาหลมคนละพอ
โอ้รวมคน ก็คือ อันเขาให้ย้ายไปนอนนั่นเลยบ่
เขาเลยว่าให้ฉันเขาไปนั่งอยู่ในหันเขาจะไปส่ง
ไปนั่ง โอ้ ไปบ่ล่ะ
ฉันก็ได้ขึ้นน้ำเขาเขาแล้วไปส่งจะส่งมาได้บ่กัน
อืม อืม
บ้านนี้บ้านหันโอ้ยเปลี่ยนลายบ้าน
อืม
เปลี่ยนเขาไปส่งบัด
อืม
เปลี่ยน บ่ได้ไม่แต่ ทางรถทางลาป่าเป็นผู้นึงนี่ว่าเจ้ากลับบ้านซะเด้อ
อืม
เจ้ากลับบ้านหาพ่อหาแม่จะซะเด้อไปตีอื่นหา บ้านพระเฒ่าเนี่ยแล้วมาส่งสันมาส่งจังไรบ่ส่งหอดหนทาง สามแยกคือจังบนหนทางบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม
ทางเนี่ยกับบ้านเฮาเนี่ย
อืม
ลงแต่ละวันนี่พ่อติกลับดอกว่าซั่น เพราะว่าสันก็ลงก็แล่นลงแล้ว
ต้องแล่นเมียบ้านเลย
แล่นมาฮอดเฮือนเฮาเพีย
เดี๋ยวเมื่อคืนนี่บ่
จ้า
เมื่อคืนหรือเมื่อกี้
คืน
อ๋อเมื่อคืน
จ้า แล่นมา ฮอดเฮือนเอ้า ไปอย่าไปทางใดเด้อเพิ่นมาส่งตามเนี่ย
อืม
อย่าไปทางใดเด้อล่ะ
อืม
ไปหา หัวไปน้ำสูงขึ้นรถก็ว่า
เด้
ตรงข้างผมมาต่ำเนี่ยน้ำเนี่ย อ๋อถ้าหมอกูตายแล้วสมอง
รถ รถมันมีสองล้อหรือสี่ล้อ
รถเขามีสามล้อ
อ๋อรถสามล้อ
จ้า
อ๋ออันหมองนางคือโล่งกับ
โล่งคัก
เอิ้นเออ
ๆโล่งคักๆไม่กับไม่โล่งคัก
เออลงไปนั่งแต่บ่ได้นอน
ๆนั่งพอดีนะ
เออวางพอดี
อย่า
เขามาส่งฮอดที่
เขามาส่งฮอดปากทางนั่นล่ะเขาเรียกว่ากลับเด้อจะไปไส
อืม
มันสิหลงบ่เห็นพ่อเห็นแม่ แล้วก็แล่ลาลาโลดแล้วบัด
อืม อืม
เพราะหันหลังเขา
เป็นศิษย์หลวงปู่ขาวนั่นแหล้วเพิ่นให้ลูกศิษย์เพิ่นมาส่ง
อย่า
เพราะว่าหลงทางไปเด้
แล่ลาลามาฮอดเนี่ยเอ้า
เมื่อคืนวันที่เท่าไหร่คืน เมื่อคืนวันที่25เมษายน2564มื้อนี้วันที่26แล้ว มื้อนี้วันพระใหญ่
จ้า ที่ตัวกับคุณมาชนกูตายของตัว
หลงไปกลับบ้านบ่ถึกติ
น้ำท่วมกูตาย น้ำท่วมกูตายข้างตะวัน
หลวงปู่ขาวซอยแล้วเนาะ
นี่เพิ่นน้ำเพิ่นซอยนะ โอ้ย
พระหลายร้อยองค์บ่
โอ้ยหลายพอ
นั่งอยู่พระนั้นไปไสหมดบัดนี้
อันผ้าเต็มเลยแค่
อืม
บาดนี้เพิ่นเอา พ่อว่าสันออกมาแต่หันเลยสันแรงหน้าว่านี่ไปแล้วว่ารถพ่อรถ เสื้อสันเหลียวไปผ้าไปทางไหนมันบัว
อืม อ๋อพระเพิ่นมาซอย
เห็นแต่แค่
อืม นั่นล่ะบุญเพิ่นซอยเพราะว่า
จ้า
ยายเข้าไปในถ้ำเราไปผิดทางมันมืดแล้วก็เลยกลับ
จ้า
พระหลวงปู่ขาวเลยพากลับมาคืน
จ้า
นั่นล่ะเลยกลับมาฮอดบ้าน แล้วก็มาส่งสามแยกเลยแล่น เข้าบ้านเลยติ
จ้า
อืม
ตัวทำเนี่ยทำเนี่ย ตอนนี้เชื่อนั่น
อืม อืม
ไปแล้วลามันสิลงไปหันแล้ว
อืม
พ่อไป มันติดข้องว่าซั่นแล้วก็แล่นอาลาอยู่นี่แล้ว แล่นมาปรากฏว่ามันต่ำเฮียเจ้าของพอดี
อืม
เมียว่าซั่นบัดนี้
เมื่อยสิ
จ้า มันก็
อืม
แล่นเนี่ย
อืมแล้วหอบตัวก็แล่นเนาะ
จ้า
อันนี้เซาเมื่อยยัง เซาเมื่อยแล้ว
อ๋อ มันไข้ไปซ้ำน้อย
มันไข้แล้ว
ก็จะสิ หอมเศร้า
อื ม หาวก็แล่นแล่นคักเนาะ
จ้า
ก็ดีแล้วบัดนี้ แข็งแรงมาฮอดบ้านเจ้าของแล้วไปฮอดถ้ำ กองเพลเพิ่นแล้วเนาะ
ทำยังก็ไกลกันเลย
อืม
มืดซ้ำ คือจังหลับตาไปนะมื่นตาคือหลับตาไปย่างไป
ครับ
จากว่าไกลพอ ว่าเป็นซ้ำ ทางแยก บ้านนั่นนั่นพุ่นละ บ้านท่าตูมพุ่นละ
อืม
ย่างไป
นั่นล่ะ
ย่างไป
นั่นล่ะแต่พุทโธน่ะ พุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเราจะได้ไปเห็นหลวงปู่ขาวนะเพิ่นซอยนะ
โอ้ยถึงนี้พอบอกว่าพุทโธพุทโธบ่
ครับ
เห็นจังก็เห็น เห็นหลาย
ครับ พุท พุทแค่พุทกับโธนี่ก็ได้บุญแล้ว
จ้า
เฮาเคยไปเรียน เฮ็ดปฏิบัตินำหลวงปู่ขาวกับปู่หลวงพ่อก็ซอยเฮานั่นตั่ว ศิษย์หลวงปู่ขาว ไปตัวคันบ่พุทโธนี่หาทางกลับบ้านบ่ได้แล้ว
บ่ที่จังหวัดพอ
ครับไปติดถ้ำพู้นแหล้ว
เอาเก้าอี้มานั่งสิ
บ่แล้ว
เก้าอี้
พุท โธอย่าลืมเฮ็ดตลอดเลย แต่ว่ายามหิวก็บอกยามหิวน้ำก็บอก พุทพุทในใจนั่นแหละพุทในใจหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุทนึกในใจพร้อมกันนั่นแหละ
จ้าจ้า
จ้ะ คันเว้าน่ะมันสิเมื่อย
อ่า
นึกในใจในจิตในใจเฮา หายใจเข้ายามเฮาหายใจเข้าก็พุท
อ่า
สูดไปยามเฮาหายใจออกโธ แต่ว่าอย่าเว้าให้นึกในใจ
อ่า
แต่พุทมันอยู่ในใจเฮานี่ล่ะปื๊ดอยู่ในใจเฮาอยู่ในความคิดเฮาแล้วมันจะไหลลงมาในใจ ไปมาก็สิ หลับสบายอยู่ในจิต
จ้า
ครับอยู่ในปลายจมูก แล้วเฮาสิหลับสบายเฮา บ่ได้คิดฟุ้งซ่านไปทางใดบัดนี้คันบ่ล่ะคันบ่ได้พุทโธซอยนี่ไปติดธรรมแล้ว
อ่าพุทโธเรื่องนี้เนาะ
ครับแม่นบ่
จ้า
ครับ นั่นล่ะผม
โอ้
นั่นแหละ เชื่อครูบาอาจารย์โลดครูบาอาจารย์ อยาก
โอ
มีเกิดเห้ตุหยัง
ยเฉพาะอีพอ บ่บอกกูกูบ่เมา ตายทำมันว่าซะว่า
<laughs> การอีพ่อบ่บอกให้พุทโธเลยฉันไปติดธรรมตายนี่กลับเมียบ้านบ่ได้แน่ๆเลยเพิ่นว่า
องที่แล้วพอของมืด
แม่น
มืดไปมืดไปเนาะ
ครับ
มันบ่แจ้ง
<coughs>
ไปหาไปพูดไกลๆพูดจะค่อยแจ้ง
ครับ
แจ้งเขาก็ไปแจ้งคนนี้
ครับ
เตียงมีเตียงแบบนั้น เตียงแบบมีสองสามคนจะไปเป็นหลังเตียงนะ ทำนางรถโอ้ยจะพามันจะใส่กับกระเดียวเดี๋ยวไปเต็มเจียกเพียกลง อ้อมทันลง
พระ
จ้า
นั่นล่ะเขามาซอย ศิษย์หลวงปู่ขาวเพิ่นมาซอย
อ่า
บุญของยายนั่นแหละบุญของยายที่ยายไปปฏิบัติธรรมไปภาวนาอยู่กับหลวงปู่ขาวนะหลวงปู่ขาว เพิ่นสิมาซอยบ่ให้หลงทาง
จ้า
ครับ นั่นแหละใจก็สิได้เย็นพุทโธก็อยู่นำพุทโธตลอดเวลาเนี่ย
โอ้
ครับ โธ พุทโธพุทโธ สิย่างไปเล่น เบิ่งสวรรค์ก็ได้ตัวพุทโธน่ะ เทวดาก็เปิดทาง เทวดาเปิดทางให้ เฮาไปเที่ยวไปท่องเล่นได้ ไปเบิ่ง
บ่เคยฝันจักเทื่อ
ครับนั่นล่ะ จิตเฮาไปเด้เพราะว่าเฮาพุทโธพุทโธบัดนี้ครูบาอาจารย์มาซอยพาไปเที่ยวก็ได้เด้ พาไปจิตเฮาไปแต่ทางดีๆนะ
จ้า
ไป ขึ้นไปเลาะสวรรค์เล่นก็ลงมาก็ได้ตัว
แล้วตายังได้ไปผู้เดียวอยู่พอ
เอาก็ ดวงจิตเฮาไปดิ พุทโธนี่แหละพาเฮาไป
ไปผู้เดียวอาลาได้เลย
ครับ
บ่มีหมู่เนี่ย
บ่มีหมู่แล้ว
บ่มีหมู่เข้าไปว่ะ
เอามัน ไปผู้เดียวละบ่มีมาผู้เดียวไปผู้เดียวเพิ่นว่าน่ะ
จ้า
ไปวิมานของไผของมันไปเบิ่งไว้ตัวสร้างไว้หม้องใดก็ไปเบิ่งตัว
จ้า
ไปเบิ่งไว้ ยามเฮาหมดเขาเอิ้นบ่เขาบ่ได้เอิ้นเฮาอันนั้นล่ะเขาเอิ้นเฮาละสังขาร
จ้า
ละร่างออกไปเฮาก็ไปอยู่บนสวรรค์ก็ มีบ้านมีช่องมีไปผู้เดียวล่ะยาย
จ้า
ครูบาอาจารย์บอกว่าผู้ใดก็ไปนำเฮาบ่ได้ ของไผของมันวิมานก็ยายสร้างบุญไว้หลายแล้วบ่ต้องย้านเด้อ เฮ็ดบุญไว้หลายกุศลของยายน่ะ
เป็นยังไปทางไหนคือบ่มีหมู่เลยพ่อ
นั่นแหละ เดี๋ยวก็มีเองพ่อจะ
คือไปผู้เดียว
ก็พ่อ นั่นดี พ่ออันครูบาอาจารย์หลวงปู่ขาวกับลูกศิษย์ทั้งหมดนั่นแหล้วหมู่เฮานั่นน่ะ ลูกหลานก็ไปนำบ่ได้ดี ไปได้ผู้เดียวคันพุทโธนั่นน่ะ ไปเที่ยวผู้เดียวแล้วคันผู้ใดอยากไปเที่ยวนำก็ต้องพุทโธนำกันตัว พุทโธไปพ่อจะครูบาอาจารย์มีแต่ผ้าเหลืองเท่านั้นแล้วคือจังยายว่านั่นล่ะ
กลับมาหอดกันมาคือไปฟ้าจ้า ผู้ไปที่ไหนเพื่อร่อนข้างแจ้งแล้ว
แต่ว่าตอนไปก็ไปมีความสุขแม้แต่ว่าเขาทำไปมืดแล้วตกใจจะน้อยตัว
กูบ่เห็นหูอีพ่อเอ้ย ป่านนั้นยังย่างไปบ่ถอยเกินฮอด
<laughs> ไป เอาคันหลวงปู่ขาวกับลูกศิษย์พระอีกหลายร้อยรูปบ่มาซอย บ่เห็นทางสว่างเด้มืดไปเรื่อยไปหน้าเด้
เมื่อไปแล้ว
มืดไปน้ำขึ้นมาก็ ติดทำตายเสร็จแล้วอันนี้ครูบาอาจารย์ซอยได้ยังกลับมาได้นี่
จ้า
นั่นแล้ว
วันห้าวเขาว่าหอดไปฟังน้ำเลยลุกๆมาแต่ถึงผู้จากที่ที่ได้บ่
ใช่
น้ำยากมาแต่ใส่ไหลโจ้ใจโจ้เน่นนะ เป็นไง แต่เพิ่นกวักสัน กวักสันมาพี่มันขึ้นรถบ่ขึ้น รถขึ้นเรือพี่ โอ้ยทางกันโคตรเป็นดีโคตรสะอาดทาง
สะอาดแปลนดี
บ่อนไปจ้า
ครับสะอาดดี
จ้า
บ่มีทางอัน ป่ามีน้ำมีหยังบ่มีแปลนดีขนาด
เดี๋ยวไปทางไหน มีแต่ไฟ อย่าว่ามีมามีอยู่
แสงสว่างได้พุทโธนี่แหละพุทโธนี่
ไฟสีเขียวสีเหลืองจะพอ
ครับ
ไฟสีขาวเด้อ เอาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไป สีเหลืองสีแดง จับขึ้นฟ้าไปเลยไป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  เอาขึ้นมาหาหมอนไป
อืม
คันเพิ่นมาส่งกูบ่ฮอดบ้านไป
<chuckles>
ยายสายงามเนาะอีพระคุณ
บุญหลายสายยาวแล้ว
มาส่งลูกส่งเต้ากัน
คือแล่นได้บัดนี้ร่างกายคือแข็งแรงแล่น
อันนี้ยังก็เลยอาลาดมาบ้านเจ้าของ
เออ แล่น ร่างกายเป็นจั่งใดคือแข็งแรงแล่นปานนั้นร่างกายเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นสาวจั่งใดร่างกายเจ้าของ
จาก ทางวัดเมื่อมีสาวเนี่ย
อืม
ป้าไปเรื่อยมันจะอยู่ของคือว่า เขาไม่ห้องกันแล่นแม่เลยแล้ว
<laughs> แล่น แล่นมาเลยว่าติ
แล่นก็ยังแล่นหันนี่หรอพ่อ
เออ บ่หันหลังแล้วแล่นมาบ้านเลยติ
แล้วมันก็ต่ำตื่นมาทุกคน
เออฮอดบ้านเจ้าของแล้วสาวงามๆติ
เราห้ามหักต้อง
เออ
โอ้คนนี้ก็คน
เออ
แต่ว่ามันชอบฉันหันใจฉันไม่ได้ฉันไม่ได้
อืมๆ อืม บัดนี้เซาเมื่อยแล้วติ
มีใครละ
ไข้แล้ว บัดนี้พักผ่อนซั้น อืม